คือต้นปาล์มนะคะ ตอนนี้ปาล์มประมาณอายุเอ่อเกือบจะเจ็ดปีแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้อาจจะรกนิดหน่อยสวน เพราะว่าเอ่อจะรอใกล้ๆ ใกล้ๆที่จะแบบว่าใกล้ๆที่ฝนจะแล้งอย่างเงี้ยนะคะ หลังต้องหลังช่วง หลังช่วงเดือนพฤศจิกาน่าจะประมาณหลังสงเอ่อหลังลอยกระทงแล้วเนี่ยนะคะ ฝนก็ก็อาจจะหยุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงนี้นี่คือปาล์มที่แบบว่าตัดแล้วแล้วก็สุกแล้วก็เอ่อยังพอที่จะเอ่อนะก็คือไม่ถึงขนาดว่าสุกจัดเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าน้ำหนักก็กำลังโอเคอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าสุกมากๆเกินนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะทำให้น้ำหนัก ปาล์มเนี่ยลดลงได้ อันนี้ก็คือ ผลผลิตมันสมมติว่า เนี่ยเป่งๆอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ถือว่า เป็นช่วงที่เขาเรียกว่ากำลังมีน้ำหนักเลยนะคะ นะคะ ทีนี้ว่าถ้าถ้าถ้าสมมติว่าเป็นอะไรที่ฝืนเกินไปเนี่ยทางร้านเขาก็จะไม่ค่อยรับซื้อนะคะเขาก็จะอาจจะคัดกลับเงี้ยนะคะ ก็ถือว่า และปาล์มเองเนี่ยช่วงนี้นะคะเอ่ออะไรที่ยังดิบๆอยู่ยังเป็นเล็กๆอยู่เนี่ยเขาก็ จะกำเนิดรอบคออย่างเงี้ยสมมุติว่า เป็นปาล์มที่เขาเรียกว่าเออเขาเรียกว่า หมายถึงว่าจะเป็นปาล์มอ่อนอยู่ ยังไม่ไม่สามารถตัดได้อะไรเงี้ยก็จะขึ้นมาประมาณชั้นสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่า เป็นช่วงอายุปาล์มที่เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่กำลัง กำลังเขาเรียกว่าเป็นเป็นช่วงที่กำลังแบบ กำลังออกลูกเลยอะผลผลิตกำลังออกเลยเนี่ยเนี่ยใหม่ๆเนี่ย เนี่ยจะออกมา แล้วพอออกมาก็จะรอบคอ นะคะ ก็จะขึ้นรอบคอเลยนะคะเนี่ยค่ะ อ่าก็นี่คือหมายถึงว่าช่วงนี้ยังเป็นปาล์มอ่อนอยู่อันนี้ยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้ยังเป็นปาล์มอ่อนอยู่ นะคะ ทีนี้ ฉันเองก็มีอยู่ประมาณ อ่า เป็นช่วงที่ปาล์มเนี่ยเนี่ยเนี่ยสุกแล้วเห็นไหมคือมีผลผลิตปาล์มก็คือเอ่อทำสวนปาล์มก็ต้องศึกษาและก็เรียนรู้นะคะ ว่าเออจะต้องใส่ปุ๋ยช่วงไหน ช่วงตัดอะไรกี่วันอย่างเงี้ยปาล์มเล็กเนี่ยนะคะ ที่บ้านเนี่ยจะตัดประมาณ สิบห้าสิบหกวันแล้วก็จะเริ่มตัดแล้วเพราะว่าเพราะบางครั้งเนี่ย ปาล์มเนี่ยประมาณ เอ่อเกือบเจ็ดร้อยต้น แต่ว่าต้องทยอยตัดแบ่งกันตัดทยอยตัด เพราะว่า เอ่อถ้าตัดทีเดียวเนี่ยคงไม่ใช่เพราะว่า บางต้นน่ะก็ยังไม่สุกนะ ก็คือบางต้นก็ไม่มีเลยที่จะสุกเนี่ย นะคะ แต่ว่าต้นเนี้ยเห็นไหมอันนี้คือตัดหน้าขาวๆนี่หมายถึงว่าได้ผลผลิตที่สุกแล้วนะคะ ส่วนไอ้ที่ยังไม่สุกเนี่ยก็จะอยู่บริเวณ รอบนอกอยู่ นะ และกำลังจะขึ้นใหม่ก็มีนะคะ ทีนี้พอสุกแล้วเราก็จะตัด ตัดลงมานะคะ ซึ่งเป็นปาล์มช่วงปาล์มที่ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดว่า คือถ้าทิ้งช่วงนานเกินไปอาจจะเน่านะคะผลผลิตอาจจะเน่า แต่นี่ถือว่ากำลังดีนะคะ แล้วก็ช่วงที่ออกใหม่ก็มีประเภทแบบ ออกใหม่ก็ เนี่ยเป็นเป็นช่วงประเภท บางต้นก็กำลังออกนะคะ ออกใหม่ ที่บางต้นก็อาจจะไม่มีผลผลิตที่สุกเลยอย่างเงี้ย เราก็ต้อง ทิ้งเวลาช่วงเวลาสัก บางทีก็ประมาณสองรอบเงี้ย อ่าบางต้นที่สุกแล้วเนี่ยก็จะเนี่ยจะตัดออกไป คือปาล์มมันจะไม่เสมอกันนะ จะไม่เขาเรียกว่า จะไม่เสมอกันที่จะตัดทีเดียว นะคะ ไม่ตัดทีเดียวได้เพราะว่า บางครั้งเนี่ยถ้าตัดทีเดียวก็ดีนะ <laughs> เออ บางบางครั้งบางต้นเนี่ยกำลังเหมือนกับบางต้นสุกแต่ว่าบางต้นก็ไม่สุกเนี่ยพอไม่สุกปุ๊บก็ตัดไม่ได้แต่ว่าเนี่ยกำลังที่จะตั้งตั้งกาบออกมาใหม่อีกชั้นหนึ่งนะคะ ผลผลิตเขาเนี่ยเวลาออกครั้งหนึ่งก็จะออกรอบคอด้วยสมมติว่าออกรอบคอชั้นหนึ่งนะแป๊บเดียวเขาจะออกอีกอะ่ะเหมือนกับว่าเขา เขาจะออกใหม่อีกเนี่ย เนี่ยเขาจะออกใหม่อีกเนี่ยตอนอย่างต้นเนี้ยกำลังออกอีกชั้นหนึ่งนะคะก็ถือว่าถ้าชั้นหนึ่งก็จะออก เป็นสองชั้นได้เลยเห็นไหมคะคือปาล์มเนี่ยก็จะเหมือนกับว่า เป็นอะไรที่เวลาออกเขาจะออกไล่ๆกันพร้อมกัน ก็หมายถึงว่าสมมุติว่า เอ่อชั้นหนึ่งเนี่ยออกไปแล้วนะคะหลังจากนี้ไปก็จะออกอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทำใจเย็นๆทำใจร่มๆนะคะเพราะว่าเขาให้ผลผลิตเอ่อที่เขาเรียกว่าถ้าเป็นปาล์ม อายุยังไม่เยอะเนี่ยจะให้ผลผลิตที่ที่เร็วมากเลยนะคะก็เหมือนกับว่าไม่ทิ้งช่วงนานเกินเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าปาล์มสาวนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ทำคลิปเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆเนี่ยจะ เอ่อเอามาฝากกันนะคะอันนี้ก็คือวันนี้เป็นโอกาสที่ตัวเองได้ตัดปาล์มก็เลยเอาถ่ายมาให้ดูนะคะสวัสดีค่ะ